หลังจากไปเอาปลาขาวเราก็สิย่างไปงานใหม่จ้าพี่น้องเป็นหยังว่าติปลาข่อนนี่มันมีอยู่สู่งานพี่น้องจ้าแต่ว่าสิไปเอางานที่น้ำมันใกล้บกหมดก่อนจังซี่น่ะนะเอ้าแม่นหยังตากล้องข่อยคือแล่นจังซั่นมันเป็นหยังอีก
มันตอดมึงบ่
เอ้าซุมื้อนี้ถืกแตนตอดพี่น้อง เอาข่อยคือบ่ถืก
เอาอีแม่สับมึงมาเหรอแม่เนาะ
มาเบิ่งว่ามีนอนไข่บ่เนี่ยแตนตอดอ่ะ เบียด
แตนตอดแตนตอดมึงติบิก แตนตอดตากล้อง
บินใส่หน้ากู
มึงหันนี่นะ
ตอดตา
แตนตอดตากล้องแตนตอดทุกคนเบิ่งบางอันนั้นลุกไปว่าได้เลย โดนต่อยไปสาม
เข้ากันนะโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเหยียบปลา
ปวดอ่ะปวดอ่ะไม่โอ้มันดูดตมตอนไหม
พี่น้องเพิ่นดูดตมนะ
เนี่ยแม่มันเบือนขึ้นโคก เห็นปะมันเบือนโคกเห็นไหม จับเราเลยไหมจับเราเลย จับเตะปะมีวิ่งเอาวิ่งปะ
โอ้ยพุ่นแฮงตัวใหญ่โอ้ย
ไม่ พุ่นอะตายไปไหม
บ่พุ่น
เออมันเบือนขึ้น
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วลงไปแล้ว ไม่เป็นคล้องเลย
ขว้างไปกับพี่เด้พ่อแม่ว่า หาบ่
ต้องเบิกเขาออกก่อนลูก
พุ่น เอามากันที่คู่
เลียนอยู่ทางพี่
สิมาเอาปลาข่อน
ปลาเข็งพี่น้อง
เห็นเขี้ยใหม่อันนี้
ปลาเข็งปลาเข็งหรือเขาเรียกว่าปลาหมอ
โอ้
ตำกล้อง
โอ้
เป็นไงได้บ่
ตัวไหนคือใหญ่ใหญ่
เฮ้ยยิ้มยังไงดิ
โอ้
อีแม่ไปละไปแล้วจ้ะแม่ไปแล้ว
โอ้
โอ้ได้แล้ว
จับปลาสองมือแต่
หลุดดิ
ไปละบ่ได้จักตัว
หลุด
จับปลาสองมือบอกแล้ว
เนี่ย
นี่นี่นี่เออ
อันนี้ตัวน้อยวะ
จันจันบักสัน
โอ้ยแม่
หลุดอีกแล้ว
อีกแล้วบักห่านี่ มันเขาได้หู
จบมึง
แม่แม่โอ้ยอยู่นี่สองตัวแม่ อยู่นี่สองตัว อยู่นี่สองตัวใจเย็น
เฮ้ยมันปั่นมันจะใจเย็นนี่ปลา
ๆไปหมดเลยบัดนี้
ไปเส
นี่เด้
เอา
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
เดี๋ยวอยู่
อีกตัวนึง
หลุดอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยมาเบิ่งโอ้ย
แม่ตัวนี้
ปลาก่อน
เปิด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 
เฮ้ยตัวนี้
เห็นบ่ครับ
ไปแล้ว
เห็นบ่
กำหัวกำหัว
กำหัวทางไหนเฮ้ยหัวเฮ้ยล่ะ ไปแล้วเอ็ม
ไปใส่
ไปนี่ล่ะ นี่
ไปนี่ใส่
นี่ล่ะ
ไปใส่นี่
อยู่นี่
ไปแล้วจวดไปหอดพุ่นละ
จวดไปแล้ววะ
เห็นเด้เห็นเด้
ฮะ ไหนมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ตีเขาก่อน
ตีเขา โอ้เห็นหัวลงงอยู่
โอ้ตายแล้ว
ปลาเขาบักนี่นอนไปเลยพี่น้อง
นอนเลยบาน
ปลาคอใส่ใหญ่ๆเลยจ้า
ไปแห้งอย่าไปไว
ว้าว จังครับจังเบ้อเลยว้าพี่น้องเขาแม่จมว่าเราเสียดายเขาซุ่มมือหนึ่งยองเขาไปเลยพี่น้อง
คมเลยอยู่ไรนี่
จะเฝ้าแม่ต้อม
เพิ่นบืนเนี่ย
บืนทั้งเพียนะ
ขนาดแห้งๆบืนมาเสยในตา สุดยอดเลยบ่มื้อนี้เอ้าเอ้ยมีแต่ใส่แล้วโลมาปุ่นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ใส่เบิ่งพี่น้องข้าวเดียวเบิ่งปลาไหลขยี้ลีเออมือแรงคนมาลักมัน <laughs> ว่าเรียนว่าเรียนพี่น้องว่าม้วนสิดอกอุ้ยปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆอันนี้เป็นปลาขาวปลาเข็งหน่อยเอ้ยใส่ละโลกไปพี่น้อง <laughs> เขางามๆท่วมหัวเบิ่งมานี่พากันไปบูปลาเขาปลาหลายหลายพี่น้องแต่ว่ามันยังหมุนมันแล่นไปมันนี่เห็นเขาท่วมหัวเราก็อันยึดติกเมื่อยไหมพี่น้องแบบว่ามันห่อนนะ <laughs> ได้บืนขึ้นมานั่งอยู่ทั้งห่มนี่แหละ <laughs> เป็นตะมวนคักมานั่งพักยกก่อนจ้าพี่น้องมานี่สิพากันไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินเที่ยงก่อนไปต้มปลาไปตำหมกหุ่งแซ่บๆจังซี่นะกินแล้วแล้วจังสิไปหาต่อได้พี่น้องเพราะว่าปลามันหลายบักคักสิไปหารอบใบอยู่ได้จ้าเอามาล้างเบิ่งดูเอาอันนี้เด้
ใกล้
หืม
ตัวลองมัน
เอ้าเอ้าเนาะโดดพี่น้องห้ามแห้ง
ที่เท่กัน
บิ๊กมาเท่นี่ลูกเออเท่งเลยสิได้ร่างกับครูไปออกไปให้เอาไว้มาเห็ดอึบกับครูมาเอากับครูไหมอ่ะพี่น้องหาเมื่อตะกี้โอ้เขามันขึ้นมาพี่มดนี่
มันออก
พี่ปูใช่ล่ะพี่ปูพี่น้องปลาที่เอากับครูเอาหูน้ำไปใส่น้ำเอาเนาะ
หลัง
เอาไปไงไม่เห็ดเดี๋ยว
ไปเที่ยว
เราล้างกับคู่ดีๆ ก่อน เดี๋ยวข่อยสิหิวน้ำไปใส่ ต้มกินบ่นี่ จะไปหยัง เอาหมากหุ่งมาตำน้ำแน่ โอ้ โอ้ เออ เออ มาพี่น้องล้างปลา สิไปต้มแล้วก็อันใส่หีบปิ้งนะ ปิ้งปลาเข็งนะตา ปลาอยากนะ ปิ้งอีปูน้ำหอมๆ เทลงเลยปะ เทโลดข่อยว่า เออ แม่น นี่ละ ล้างวิ่ง ถิ่มวิ่งลงในหันให้อีแม่น ถิ่มลงเลย คุณ มึงพี่น้อง แป๊บเดียวได้เป็นเข่ง เดี๋ยว
เหี่ยบ่
เหี่ยมันหน่อยๆ ซื่อๆ ยื้ย เออ ยื้ย งามคัก มาพี่น้อง มาเอาปลาไปต้ม ปลาข่อ ปลาเข็ง เอาไปปิ้ง ป๊าด เป็นไง เบิ่งพี่น้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตัวงาม
นี่มัน เขาต้องเอาตัวนั้นมาใส่อีปู เพราะว่าตัวนั้นมันสูงกว่า วิ มีแต่ใส่เพราะงามๆ เนาะ วิ แต่สะออนแท้ คั่วจักสองสามตัว คั่วต้ม มะขาม เฮาได้ใส่มะขามในมะกอกเฮาบ่ทันสุก
มะกอกต้มแซ่บเลย
อันนั้นแล้วไหม ไปอาลาดแล้ว ต้นอันนั้นบ่ทันสุกอยู่ เอาให้พ่อใหญ่อ๋อยล้างก่อนพี่น้อง มาล้างปลานำพ่อใหญ่อ๋อยเด้อ มาเอาปลาไปกินพี่น้อง มาเอา พุ่น ปลาข่อ ปลาขาว ปลาเข็ง อีปูก็มี เฮ้ย ตาโดดออกแล้วครับ